ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็ อี พี ที่สองนี้ก็ครับ ก็ผมไม่ได้อัดคลิปมาตั้งนานนะครับ คือผมยังไม่ได้ทำซีรีส์เอาชีวิตรอดกินอาหารพืชสะสมอาหารพืชนะครับ ก็มาเดี๋ยวมาดูความคืบหน้าของผมนะครับ ก็หลังจากที่คลิปผมไม่ได้ทำคลิปอันนี้มาตั้งนานนะครับ ผมก็เลยที่จะ มา บอกอะไรกับผู้ท่านผู้ชมนะครับ ข้อผมทำอะไรไปบ้างครับวัน ที่ผมไม่ได้อัดคลิปครับ ก็อย่างแรกก็คือสร้างบ้านครับ ผมวางกระจกเรียบร้อยครับ มาสำรวจดูบ้าน กันนะครับ ว่าบ้านของผมจะสวยแค่ไหนครับ ก็ก่อนที่จะมาดูครับ อย่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ ไปรับชมกันเลย ก็ผมได้ทำฟาร์ม ข้าวนะครับ ข้าวผมปูค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำฟาร์ม sugar cane แล้วก็ทำฟาร์มแครอทนะครับ ซึ่ง ผมได้ไปเจอหมู่บ้านหนึ่งครับ ซึ่งทำให้ผมสามารถเก็บ คอลเลคชัน ได้ค่อนข้างเยอะมากครับ ผมก็เลยที่จะ ไปหาบ้าน เอ็ม ซี ครับ มาดูความคืบหน้าของผมครับ นี่ครับ ก็คือผม สร้างที่ปัก เสาไฟฟ้าครับ เพื่อล่อสายฟ้าผ่าไม่ให้ผ่าที่บ้านผมนะครับ ก็ เอาที่ผมรู้มาว่าผม ไม่ได้อัดคลิปครับ ก็ผมก็เลยต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับ นี่ครับ ไปดูข้างบน ข้างบนนี่คือสร้างที่สะสมอาหารเป็นพืช หรือว่ามันเป็นมังสวิรัตินะ เออ ก็ ไปรับชมกันเลย ก็ตอนนี้ผมกำลังจะ สะสมอาหารคอลเลคชันครับ นี่ครับ อันนี้ของที่ผมเตรียมมาครับ เดี๋ยวผม โอ้โห ฝนตกพอดีเป๊ะเลย ก็ผมจะมา เอาของมาสะสมนี่ครับ ไป วางกันเลยนะครับ ก็ผมจะเก็บของ ก่อนครับ ของที่ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย ของผมรกมากเลย เอาทีละอย่างก่อน เริ่มจากแอปเปิล นี่เลย เดี๋ยวผมไปสะสมก่อน โอเค ได้เวลาสะสมของแล้ว คือของของผมมันยังไม่สะสมเพื่อนนะ ผมจะอัดคลิปตอน อี พี ที่สองที่คือการสะสมครับ อย่างแรกก็คือ เออฟักทองครับ โอเค อย่างที่สองก็คือขนมปังครับ นี่เลย แล้วก็อย่างที่สาม ฟางข้าวครับ โอเค สะสมไป อย่างที่สี่แอปเปิลนะครับ อย่างนี้ เลยเลยโอเคเดี๋ยวผมก็ สะสม sugar cane ก่อนดีกว่า นะครับ ขอแยก sugar cane มานิดนึง แล้วก็แครอทด้วย ปัญหาคือแครอทเนี่ย ผมแยกออกมาเยอะมากนะครับผมไม่รู้จะทำที่อย่างไรดี เออ ก็ต้องขออภัยฉันด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมแยก แยกก่อน แยก sugar cane ก่อนนะครับ ไว้ก่อน เดี๋ยวผมค่อยไปดูรูปภาพทีหลังแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่มีรูปภาพที่จะให้ดูครับ ว่าตอนนี้ผมกำลังเก็บสะสมอยู่ โอเคครับ ต่อไปก็แครอทนะครับ แครอทก็ต้องแยกออกมาทีนึงนะครับ แยกออกมาเลย แยกออกมาให้มันครบทั้งสี่อันนะครับ นี่ผมก็ต้องมาแยกแครอทนะครับ เพราะว่าจะได้เก็บสะสมค่อนข้างเยอะมากนะ จังหวะนี้ผมไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรแล้วนะ โอ้ดิชิต เอากล่องสมบัติมาวางก่อนครับจังหวะนี้ ผมไม่รู้กล่องสมบัติจะวางที่ไหนครับ เพราะว่าห้องมันรกมากเลย โอเค วางตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมเอาวางสะสมพืชก่อนครับ จังหวะนี้ผมก็เลยจะเอาพืชไปเก็บก่อน ว่าเอาอาหารไปเก็บไปด้วยว่าเออจะได้สำรองกิน แล้วก็เอา เตาเผาไปหา ไปเผาเหล็กนะครับ ตอนนี้ผมได้เหล็กมาตั้งสี่ชิ้นนะ เออ ผมไปขุดเหล็กมาด้วยนะ ลืมบอกไปนะ เออ ก็ตอนนี้ผมกำลังสะสมแครอทนะครับ ก็ ก็จะได้สะสมของเยอะๆก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย เออ part นี้อาจจะจบไวๆก็ได้นะ เออ ความคิดของผมอาจจะเป็นไปได้ โอเค สะสม แครอทไปทีนึงนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะไป น่าจะต้องนอนแล้วมั้ง เพราะว่ารู้สึกเหมือนจะตอนคืนแล้ว นอนดีกว่า เอาเซฟ นอนไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เปิดประตูทำไมวะ เย็ดกูด ไอ้เหี้ยเย็ดตูดไอ้เหี้ยเปิดประตูเบ้ <coughs> ก็ตอนนี้ผมต้องพูดเบาๆนะ เพราะว่าเกรงใจกับคนที่นอนหลับอยู่ข้างๆผมนะครับ ข้างๆห้องผมเลย เออ ต้องทำใจไว้ด้วยนะ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะไป ไปหาหมู่บ้าน เอ็ม ซี ดีกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่หมู่บ้าน เอ็ม ซี ที่ผมเคยเจอตั้งแต่ อี พี แรกนะ มันเจอหมู่บ้าน เอ็ม ซี อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ผมจะได้ เราจะต้องไปครับ เพราะมันมันแหลกมากเลยอะ ไอ้เหี้ยเจ็ดตูดเลย โอเค ผมจะ เอาของไปเก็บก่อนนะครับ ก็ภารกิจของผมก็คือผมจะ ต้องขนของครับ เพราะว่าหมู่บ้านผมขุดไอ้ตรงที่เป็นบล็อกที่มันอาชีพที่มันทำพวกชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะ เออ ผมต้องทำไว้เพราะว่าเผื่อ เผื่อมันเก็บไอ้นั่นไง เผื่อมันเก็บเอออะไรนะ นี่ไงที่ผมขุดมาได้มีเท่านี้แหละ ส่วนที่เหลือก็คือผม น่าจะ ขุดทำลายไว้หมดแล้ว เออ ไปวางที่บล็อกบางส่วนนะ ก็ตอนนี้ผมก็เลยที่จะ สะสมไว้เพียงเท่านี้แหละแล้วก็จะเอาโต๊ะคราฟไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูโต๊ะคราฟก่อน ขอโต๊ะคราฟก่อนอีกทีนึง ก็ตอนนี้ผมไม่มีอาวุธอะไรมากเลย ของสมบัติก็ไม่มีอะไรเหลือ เอ้ย เดี๋ยวไปดูไอ้เหล็กก่อน โอเคเหล็กเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จังหวะนี้ผมก็เลยที่จะ ต้องนอนก่อน แล้ว มั้ง
Strawberry on my lips and your fingertips.
<coughs> นอนก่อน นอนหลับแน่ เดี๋ยววันต่อไปผมก็จะไปขุดไอ้ตรงนั้นอีก
I can feel the beat
มันจะมีข้าว มี
running through the speaker.
มัน แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีอะไรเยอะแยะ ผมจะไปหมู่บ้านตรง
Blue skies, blue waves, every day's a good day.
นู้นครับโอเคใช้เวลาไปเลย let's go
Lazy Sunday afternoon,
การตัดไม้ โอ้ยไงครับ
I'ma take Monday off too.
เจอ หมู่บ้านอีกแล้ว โอเค ผมต้องตัดไม้แล้วก็ฆ่า พวกเอาหนัง
Ooh, got me so in love with the summer day.
หนังสัตว์นะ เออ มาทำเป็นสะสมคอลเลคชันนะ เพราะว่าผม ไม่มีบล็อกอื่น
Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
ที่มันสะสมคอลเลคชันได้ เพราะว่าเป็น เป็นไอเทมที่
Cause we got the sunshine by the poolside.
เสียได้เออ มันต้อง ที่ แล้วมันต้องให้เข้า
Such a fun time living for the hot life.
โรง เข้านะครับ ตอนนี้ผม
Bring the right vibes and the tan lines.
ได้ เรียบร้อยแล้ว ก็จังหวะนี้ครับผมก็จะ ไป
Keep the free mind, yeah.
โยกของกันเลยนะครับ
Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines.
ก่อน
Keep the free mind, yeah.
โอเค เจอหมู่บ้านเรียบร้อย
Rose color on my cheeks, yeah, I feel so on fleek.
เดี๋ยวไป โยก
Forget who we are, let's dance until dawn. Music on repeat, you can beat this feeling. This feeling. Let's keep this going on and on. Crack open bottles on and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  caught up in the moment, feels just like I'm dreaming. Feels just like I'm dreaming. Ooh, got me so in love with the summer days.
ของครับ โอเค ได้เวลาสะสมของแล้ว
Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
โอเค สะสมของกัน เลยนะครับ
Cause we got the sunshine by the poolside.
ก็อย่างแรกที่สะสมของก็คือ
Such a fun time living for the hot life.
วัตถุก่อนตัวครับ
Bring the right vibes and the tan lines.
โอเค
Keep the free mind, yeah.
ก็จะเป็นหินก่อน
Cause we got the sunshine by the poolside.
มันจะเป็นเพชรเป็นสับปะรด
Such a fun time living for the hot life.
แล้วก็เป็น ฝรั่ง
Bring the right vibes and the tan lines.
โตหิน เตโตหิน
Keep the free mind, yeah.
ดิน ต่อมาครับผมก็จะทำการ ครับ
Cause we got the sunshine by the poolside.
เอ่อ ของเพศนะครับ
Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Hey, cause we got the sunshine by the poolside. Such a Fun time living for the high life. Bring the right vibes and the tan lines.
โอเคมันเทศเรียบร้อยครับ
Keep the free mind.
สะสมมาได้หกชิ้นนะครับจังหวะนี้นะครับผมเนาะ ต่อมาครับผมก็เลยจะมาครับ
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
ใช่ครับ ครับข้าวนั่นเอง
It's another hit, it's another hit. Get up on it, get up on it. I'm so horny, I'm so horny. And I want it, and I want it.
ต่อมา ตรงนี้เหรอ
So get up on it, so get up on it.
เอ๊ะ สะสม กี่ชิ้นเอ้ย
Get up on the dick, get up on the dick.
รู้ แล้ว ต่อมาครับผมก็จะมาครับถ้วย
Ah.
ครับถ้วยดีกว่า
I want you to know how deep my love goes. I ain't got a lot of time, don't speak, just follow.
ถ้วยเรียบร้อย ต่อมา มันเทศครับก็
Some tricks in up my sleeve at the magic show.
สะสมไป เจ็ดชิ้น
Got you riding on top of me, all around and out you go.
นะครับ
These thoughts come from within before I knew your name.
ชิ้น ตรงนี้ก็ได้ โอ้โห
Was curious, do you know if you feel the same? And it sees my on your face, I do almost anything.
วางเลย
Serious girl, I don't play no games.
โอเค
I wanna take you out,
โอเค
freak you out, bust my gun and take the charge as long as you say my name.
ได้ ระหว่างสอง อันเออ เดี๋ยวผมจะคราฟอีกตัว บล็อกเหล็กได้ครับ
Every time I break you off, girl, I'll give you what you want.
เออตรง จริงๆครับ แกะใส่
'Cause your love is all I need.
นี่
I'ma turn you on with all the things I do.
สะสมมาก็
All the things I do.
เก็บไปครับ
Girl, you made for me. 'Cause your love is all I need.
ก็คือฟาร์มนอกจากฟาร์มแกะแล้วก็จะรวมถึง เข้าไป
And you gon' make that sound from all the things I do.
รวมเป็นสิบสองชิ้นนะครับ ต่อมาตรงนี้ก็ขุดต่อนะครับ
Take a break as we escape to my Decatur love.
ก็ไม่รู้ ว่ามอนจะ มา ไหมครับ
Girl, you're wet as a dream and I'm ready to break you off.
ก็ ครับ
I switched up my routine, it's something you never saw.
โอ้ ครับเรียบร้อยพอดี
I'ma make you scream, scream,
โอเคน่าจะครับได้ครับไม่ยาก
all night long. When I look into your eyes, I know it's real.
ไม่ยาก ครับ ฉลาด โอเค
My whole life trying to find a way to show you how I feel.
โอเค
You're the only one on my mind, and you know the deal.
บล็อกนั้นสามารถแล้วก็
Make you feel alright, girl, you know I will.
อ่ามัน
I wanna take you out, freak you out, bust my gun and take the charge as long as you say my name.
สองเต็ม สอง เต็มทำไงเนี่ย
Every time I break you off, girl, I'll give you what you want.
โอ้โห
'Cause your love is all I need.
เฮ้ยก็เดินไวมาก ไปเก็บของก่อนไปนอนก่อนครับ
I'ma turn you on,
ตอนกลางคืนใช่ แล้ว
with all the things I do.
คือกลางคืน
All the things I do.
จะปิดไมค์ปิดห้องดีกว่า
Girl, you made for me.
นอน นอนสิไอเวร
'Cause your love is all I need. And you gon' make that
นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบ
sound from all the things I
เลยได้มาทองคุกกี้นะครับ
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
ฟักทอง ก็ เลยจะมาทำ
It's another hit, it's another hit.
พาย ก่อนนะครับ
Get up on it, get up on it.
เออ ก็เลยที่จะ
I'm so horny, I'm so horny.
ต้อง
And I want it, and I want it.
ครับดู
So get up on it, so get up on it.
ครับ บล็อกตรงที่เรือ เต็ม
Get up on the dick, get up on the dick.
บล็อกเรืองแสง
I wanna take you out,
บล็อก ทองเรืองแสง
freak you out, bust my gun and take the charge as long as you say my name.
ก็จังหวะนี้ ครับผม ได้ไปหนึ่งชิ้นนะครับ
Every time I break you off, girl, I, I, I,
โอเคก็สะสม อยู่ที่สิบสามชิ้นนะครับจังหวะนี้โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมจะมาทำพายแล้วก็ทำเค้กนะครับ ก็จังหวะนี้ครับก็เลยจะมาดูวิธีการทำเค้กโอ้ยคิปเปอร์อยู่ ไอตัว โอเค ก็ ก็จะมาทำพายกันเลยนะครับมาดูกันเลยวิธีการทำพายนะครับ มีพายตั้งสองชิ้นนะครับโอเคสะสมไปตั้งสิบสี่ชิ้นนะครับ ก็จังหวะนี้โอ้ยเหี้ยทำไมมันอยู่บนยากจังวะไอ้สัส เหี้ยโอเคจังหวะนี้ผมก็เลยจะเอาพายมาแยกเป็นตัวประกอบนะครับ โอเค เรียบร้อยครับพาย พาย ฟักทองนะครับก็สะสมไปที่เรียบร้อยแล้วก็วางตรงนี้เลย นะครับโอ้โห สะสมของมาเยอะเหลือเกินเกินไปไหม ไม่เกินไปก็ผมก็จะมาคาเบอรี่อีกครับโอ้โห มึงทำไมครับเยอะมากเลยเวท เย็ดตัวย โอเคผมคาบวางตรงนี้แล้วกัน ก็เอาตรงนี้มาวางแล้วก็จะไปเก็บไอ้พวก กับข้าวก่อนครับไปเก็บของก่อนนะครับเพราะว่าของมันจะเริ่มเต็มนะครับผมก็เลยที่จะ เออเก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาของที่ไม่จำเป็นออกนะครับตอนนี้ ไปมุย ก็ตอนนี้ผมกำลัง เอาเบอร์รี่เก็บไปอยู่แล้วก็มาดูวิธีการทำ เค้กนะครับเออเค้กนี่สำคัญมากเลย เค้กวางแค่เดียวกูจะไม่ได้กินเค้กแล้วเนี่ยเออประมาณนั้นก็ซีรีส์เรื่องนี้ผมก็ เลยจะต้อง นี่ กี่อันนั้นเนี่ย ห้าอันสิบห้าครับสิบห้าชิ้น โอเค สะสมไปที่สิบห้าชิ้นนะครับจังหวะนี้โอ้โหต่อมาครับผมก็เลยจะมาคราฟเค้กนะครับเค้กนี่เราต้องดูไข่ว่ามีไข่กี่ใบกันแน่ ไข่ ไข่ ไข่อยู่ตรงนี้วะ โอ้โห ไข่กูเจ๊เค โอเคไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ก็สำหรับคลิป อี พี หน้าครับ ผมก็เลยจะสะสมก็สิ่งที่น่าสนใจครับ ก็สะสมไว้เพียงเท่านี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกัน อี พี ที่สามครับ อี พี นี้อาจจะสั้นนิดนึงก็ขอไว้กันด้วยครับ